สวัสดีครับวันนี้ทางช่องสิพามาชมเมืองโคราชนะครับหรือว่า ชมหม่องจุด เจาะอุโมงค์นะครับนะครับจุดเจาะอุโมงค์ที่อยู่หน้าห้างเทอร์มินอลนะครับมา ตรงนี้เป็นภาพถ่ายจากหอคอยนะครับห้างเทอร์มินอลนะครับขอขอบคุณหลายๆด้วยครับ สำหรับสถานที่ถ่ายทำนะครับของห้างเทอร์มินอลครับท่านสามารถมาเดินเล่นได้เลยครับมาเที่ยวนะครับห้างนะครับ ห้างเป็นการโอ้มีความสวยงามนะครับหรือห้างเทอร์มินอลนะครับเราสามารถพาครอบครัวมาเที่ยวได้นะครับแล้วก็ ขึ้นมาเที่ยวถึงหอคอยนะครับสามารถ จะเป็นให้ขึ้นฟรีนะครับไม่ได้เสียเงินนะครับถ้าบางท่านนะไกลไปไกลมาบางท่านอาจจะไม่รู้จักนะครับว่าตรงหอคอยว่า เอาขึ้นเอาจะได้เสียเงินบ่ครับไม่ได้เสียนะครับไม่ได้เสียยากบาทนะครับปกติมีพนักงานหรือว่าเจ้าหน้าที่ ดูแลอย่างดีนะครับดูแลอย่างดีเลยนะครับตรงจุดนี้นะครับตรงหอคอยเลยนะครับ เพราะว่าบางท่านก็บางที่ก็ติดบ่กล้ามานะครับว่าอยากจะเสียเงินมาไม่ได้เสียบาทนะครับไม่ได้เสียทั้งบาทนะครับมีเจ้าหน้าที่ดูแลอย่างดีนะครับ ในการขึ้นลิฟต์นะครับบอกเลยครับว่า สุดยอดนะครับ อ่าตรงนี้ก็เป็นหลงจุดหนึ่งที่เป็นจออุโมงค์นะครับอ่าจาก ที่ทางช่องในไทยมานะครับอ่าจุดตรงนี้อาจจะอ้อมอ้อมไปทางขวานะครับ แต่ว่าการสัญจรรถก็ติดติดตรงนี้ครับไม่ค่อยติดหรอกครับแต่ ธรรมดานะครับนะครับรถก็ติดชะลอนะครับว่ามันเป็นอ่า ว่าจุดตรงนี้ก็เป็นแยกนะครับ เป็นแยกอ่ารถก็ติมีนั่นแน่นะครับแต่ว่าถ้าหลังออกไปรถไม่ค่อยติดนะครับ รถติดไม่ค่อยติดหรอกครับว่า จุดตรงนี้เขาก็ต้องระมัดระวังนะครับว่าเป็นสถานที่ก่อสร้างนะครับของเป็นก่อสร้างเจาะอุโมงค์นะครับ เดี๋ยวทั้งช่องกันสิมาอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆนะครับก็อัปเดตเอาก็อัปเดตให้ เอฟ ซี ท่านได้เบิ่งเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวกลับไม่คือเก่านะครับกลับมาอัปเดตให้เบิ่งอีกนะครับว่าต้องให้เบิ่งตลอดนะครับใหม่ล่าสุดนะครับการอัปเดตของเรา อาจจะเป็นใหม่ล่าสุดนะครับเนี่ยครับจงกันเลยนะครับ อ่า ว่างๆก็พาครอบครัวมาเที่ยวได้เด้อครับห้างเทอร์มินอลนะครับที่จอดรถเยอะนะครับเป็นห้างใหญ่นะครับห้างใหญ่ในกลางเมืองโคราชนะครับ อ่าถ้าท่านท่านใดไกลไปไกลมาท่านก็จะเห็น ได้ครับสามารถเห็นจุดง่ายๆก็เป็นหอคอยนะครับ เป็นหอคอยสังเกตง่ายๆนะครับถ้าได้เห็นไกลไปไกลมาว่าอยากขึ้นไปเนี่ยครับอ่าตั้งกับเพิ่นกับบ่ได้กับบ่ได้เก็บเงินจากบาทนะครับคือบ่ได้เสียเงินนะครับ ว่าง่ายสุดฟรีนะครับ นะครับมาเบิ่งกันเลยครับการพัฒนาเมืองไทยนะครับว่าเป็นที่ให้สะดวกสบายโดย โดยที่รถไม่ต้องติดไฟแดงนะครับเขาก็สามารถลอดไปลอดมาถ้า ประเทศได้ทำใด ทางทางจ้องก็ติดไปอัปเดตในเบื้องเรื่อยๆนะครับว่าเราต้องวนวนเบื้องหลายจังหวัดนะครับการพัฒนาเมืองไทยครับ อาจจะไปขอนแก่นเนี่ยไป อุดรแน่เมืองเลยแน่นะครับไปไปหลายๆจังหวัดนะครับเพราะว่าก็ไปได้ นะครับแต่ แต่ไกลสูงสุดคือสามร้อยกิโลนะครับทางทางช่องก็สามารถไปถ่ายเมืองได้นะครับถ้าท่านใด เบิ่งจังหวัดใดนะครับก็ให้คอมเมนต์มาครับที่บ่ไกลจากบ้านทั้งช่องนะครับ บ้านทั้งช่องก็คืออยู่จังหวัดชัยภูมินะครับอยู่จังหวัดชัยภูมิครับที่บ่เกินสามร้อยกิโลนะครับ ตรงไหนสวยงามทั้งช่องก็จะไปรีวิวให้ เอฟ ซี ท่านได้ชมกันแล้วเราก็บอก ครับกับเอ่อ จุดท่องเที่ยวพร้อมนะครับบางทีก็สิบ่เข้าใจนะครับ <laughs> การรายงานก็สิบ่ได้เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับว่าจุดใดจุดใดก็สิบ่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะว่า ทางช่องก็บ่ได้รู้ หลายนะครับหาเว้าไปหลายแล้วก็บางทีอาจจะติดถึง มานะครับนะครับมาชมกันนะครับจุดตรงนี้ครับ มาเชิญกันได้เลยครับว่าเป็นจุดหนึ่งที่สวยงามมากมากๆนะครับสามารถสามารถมองเห็นเมืองโคราชในรอบทิศทางนะครับ บอกเลยว่าในรอบทิศทางนะครับว่าเห็นวัดในเมืองโคราชนะครับ นะครับเราเขาก็สามารถมองเห็นตรงจุดเจาะอุโมงค์ตรงนี้น้ำนะครับ ครับครับสวยงามมากๆนะครับแต่ว่ารถรถเถื่อติดในช่วงนี้นะครับนะครับช่วงแยกนะครับถ้าออกไปรถจะไม่ค่อยติดนะครับเพราะว่า เพิ่งกับทำการ กั้นนะครับกั้นในรถแล่นช่องอาจจะแคบลงนะครับ ต้องการแล่นรถอาจจะแคบลงครับนะครับสามารถมองเห็นเมืองโคราชแบบสวยงามนะครับนะครับมันก็ดีอ้อมมาตั้งนี้นะครับแต่สุดตรงนี้นะครับ นะครับตรงตรงนี้แหละครับที่มันสุดนะครับ โอ้ว่าเป็นจอแบบไหนรถแล่นแบบไหนนะครับเดี๋ยวเขามาเบิ่งกันเรื่อยๆนะครับทั้งช่องอ่ะ ที่ไปติดตามหรือว่าไปอัปเดตเบิ่งเรื่อยๆนะครับกับทางรถไฟความเร็วสูงนะครับทั้งช่องก็จะไปอัปเดตเบิ่งเรื่อยๆนะครับ นะครับอ่า ตรงนี้ก็บ้านเมืองนครราชสีมาก็นับว่าเพิ่นก็มีการก่อสร้างหลายอย่างนะครับ การสร้างการอย่างหลายอย่างนะครับเพิ่นก็มีทางขับรถที่แล้วเสร็จแล้วนะครับแล้วก็ เพิ่นเดินที่ยังล่ะครับนั่นทางขับรถหรือว่าเอิ้นอ่า เอิ้นสะพานอ่า อย่างล่ะครับสะพานต่างระดับบ่ครับสะพานต่างระดับ ที่เพิ่นใช้ขับรถขับหยังนะครับแล้วก็ ครับเพิ่นก็แล้วหลายหม่องแล้วนะครับแล้วก็เพิ่นกำลังสร้างกำลังสร้างอยู่ก็หลายหม่องนะครับ ตั้งช่องติดตามอัปเดตเพิ่นเรื่อยๆนะครับกับทางรถไฟความเร็วสูงนะครับแล้วก็ หลายๆหม่องนะครับหลายๆที่นะครับถ้า เอฟ ซี ท่านไหนหรือว่าที่อยู่เมืองโคราชนะครับเมืองนครราชสีมานะครับ จะชมจุดไหนของบ้านตัวเองนะครับแล้วก็จะเบิ่งหม่องไหนก็ให้คอมเมนต์มาด้วยครับ คอมเมนต์มาตั้งช่องแล้วตั้งช่องอาจจะไปถ่ายเบิ่งถ้าได้ไปนะครับ แล้วก็มีจุดตรงไหนที่สวยงามนะครับก็แนะนำมาได้นะครับ โดยโดยเฉพาะ ก็ต้องเป็นนะครับเป็นสิ่งที่สวยงามนะครับแต่มองเห็นเมืองโคราช ไกลๆนะครับทางวัดใดก็ได้นะครับแนะนำมาว่ามี จุดใดที่สวยงามนะครับมีตรงไหนที่สวยงามอ่ะคือแนะนำมาทั้งช่องอาจจะไปถ่ายเมืองนะครับบริเวณใกล้เคียง อ่าทั้งบ้านทั้งช่องนะครับอ่าของบ้านของทั้งช่องนะครับ บริเวณใกล้เคียงทั้งช่องอดีตเป็นไทยเมืองไทยได้นะครับ หลายจังหวัดนะครับอย่างเช่นขอนแก่นอุดรนะครับ กาฬสินธุ์สารคามนะครับแล้วก็ จังหวัดเลยนะครับ หนองคายนะครับแต่ที่ใกล้จังหวัดนะครับลพบุรีนะครับ เพชรบูรณ์นะครับแบบนี้ไปไทยแต่ เอฟ ซี ท่านได้ชมกันนะครับอยากชมจุดไหนนะครับ บางท่านบาง บางท่านก็ได้ไปงานอยู่ต่างจังหวัดหรือว่าไม่ได้อยู่บ้านนะครับแต่เห็นจังหวัดมาก่อน ทั้งบ้านทั้งช่องก็ติดไปไทยนะครับหรือว่าให้ชมนะครับทำไปได้นะครับ เพราะว่า เนี่ยครับว่าคลิปนี้ครับเมืองเมืองโคราชนะครับเนี่ยครับความสวยงามของเมืองโคราชนะครับ บอกเลยว่า สวยงามเสียงลมกับเสียงดังนะครับ อาจจะดังน้อยหนึ่งนะครับว่า เดี๋ยวทั้งช่องขอฝากกดติดตามในทั้งช่องเลยนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ทั้งช่องนะครับ ทั้งช่องขอขอบคุณหลายๆเด้อครับที่มาติดตามรับชมนะครับขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณมากๆนะครับ บางทีการ การรออาจจะฟังไม่ค่อยรู้เรื่องนะครับว่า นะครับเบื้องการขุดเจาะเพิ่นนะครับตรงนี้ก็จะเป็นมีบิ๊กซีนะครับอยู่ใกล้ห้างเทอร์มินอลนะครับ เราก็สามารถเอารถมาจอดโอ้ยรถจอด หาที่จอดรถเยอะแยะนะครับมองว่าเลยนะครับ ความสะดวกสบายมากๆครับ นะครับ ทั้งช่องก็ต่อไปก็ติดไปอัปเดตทางรถไฟความเร็วสูงนะว่าประเทศถอดเสร็จแล้วมันก็มีการทำงานตลอดนะครับ แต่ว่าในการทำงานถ้าเป็นวันหยุดทั้งช่องให้ไปท้ายนะครับว่าปฏิบัติงานอยู่ทั้งช่องไม่ได้เข้าไปนะครับ ว่ามันก็บางทีอาจจะทำให้เกิดอันตรายได้นะครับทั้งช่องกับว่าเข้าไปนะครับ ก็ถึงท้ายคลิปทั้งช่องก็ดีขอจบคลิปตรงนี้เด้อครับจะขอจบคลิปแค่นี้นะครับอย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ทั้งช่องให้เด้อครับ ก็เป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปนะครับขอจบคลิปตรงนี้นะครับสวัสดีครับ